ใช้สามรอบแล้วก็รู้สึกว่าได้ผลดีอ่ะเพราะต้นยังเขียวใบล่างก็ยังเขียวอยู่เริ่มกำลังจะ เป็นไข่ประกาย เริ่มจะขยายพันธุ์เนี่ยฉีดรอบนี้ก็ ฉีดอีกรอบหนึ่งจะขยาย เร่งแป้ง เร่งแป้ง แต่เมื่อวานเนี่ย <laughs> เสียวเสียโค่นเสียวหักเหมือนกันเมื่อวานเนี่ย <laughs> โดนลมตีเนี่ยใบเละหมดเลยเนี่ยทั้งแถวเลยเนี่ย หัวโค่น หัวหัก แต่ไม่หักก็ดีใจอย่างหนึ่งไม่หักไม่เสียหาย ก็สังเกตดูไอ้ไอ้ไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่รากมันนะนะ รากมันโอ้โหเดินเดินดีจังเลยธรรมดาเนี่ย ธรรมดานะรากจะอยู่ข้อเนี้ย โอ้โหนี่ขึ้นมาอีก อีกข้อหนึ่งเลยเนี่ย ยึดลำต้นได้ดี ต้นแข็ง ไม่โค่น เนี่ยไอ้มันยังนี่นี่ใส่ปุ๋ยไปแค่ครั้งเดียว แล้วก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ ก็คิดว่าใส่แค่นั้นเนี่ย จะลดต้นทุนปุ๋ย เนี่ยไอ้ดูแล้วต้นยังเขียวใบยังเขียวยันล่างเนี่ย แสดงว่ายังมีธาตุได้รับธาตุอาหาร ยังดีอยู่ ก็เลยคิดว่าจะใส่แค่ ครั้งเดียวนั่นแหละปุ๋ยปุ๋ยมันแพงกันเนาะ